สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของชาวลัคนาเมษราศีเมษเนาะให้ผลในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้เลยนะครับที่กำลังอัดอยู่นะครับคลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะครับถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวนะครับโดมีไลน์ที่ใต้คลิปเนาะแล้วก็รายละเอียดของการดูดวงนะครับโดก็ได้แปะไว้ให้แล้วนะครับทำเป็นคลิปให้เลยนะครับเพิ่งอัดเสร็จเป็นหมาดๆเลยนะครับสามารถติดตามนะครับในเรื่องของการดูดวงส่วนตัวเนาะก็สามารถแอดไลน์ได้มาเข้ามานะครับแล้วก็พูดคุยกันในเรื่องของการดูดวงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับโดด้วยเป็นกำลังใจให้กับโดด้วยนะครับแล้วก็ฝาก Facebook Page เนาะชื่อเดียวกับช่องเลย D.O.Activity นะครับจะได้ไม่พลาดใน Content ในเรื่องของการดูดวงเนาะที่ทยอยเสิร์ฟให้กับทุกท่านอยู่แล้วนะครับโดยตลอดเนาะอย่างที่บอกว่าไม่ได้ทิ้งช่องไปไหนนะครับแต่บางทียอมรับว่าช่วงนี้เอ่องานงานงานก็หนักอยู่เหมือนกันนะครับก็พยายามเร่งให้นะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของ เอ่อจริงๆก็พยายามทำอย่างอื่นด้วยนะแต่อยู่ๆหลังๆเหมือนร่างกายค่อนข้างสุดสุดเหมือนกันนะครับก็เลยพักฟื้นไปหน่อยนึงนะครับก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับที่มาช้าเนาะก็อย่างที่บอกครับไม่ได้ทิ้งช่องไปไหนแน่นอนนะครับแล้วก็ฝาก Facebook Page เนาะอย่างที่โดบอกเลยชื่อเดียวกับช่องเลยนะครับ D.O.Activity เนาะจะได้ไม่พลาด Content อื่นๆที่จะตามออกมานะครับ เพราะโดก็จะแชร์ไปที่สองส่วนนี้อยู่แล้วนะครับเอ่อมีทั้ง Pick a Card นะครับดวงรายไตรมาสเนาะที่เพิ่งอัดไปนะครับดวงรายสัปดาห์นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้คิดว่าจะให้ทำให้แหละแต่ว่าวันนี้ขอปั่นของสิบสองราศีให้แล้วเสร็จก่อนนะครับก็จะทยอยทำให้นะครับไม่ต้องกังวลเนาะอืม แล้วก็จะมี Vlog นะครับแล้วก็ Pick a Card เนาะที่ก็มีอยู่ในช่องแล้วก็จะมีนิยายด้วยนะครับโดก็จะแขวนไว้ที่ community กับ Facebook Page เนาะชื่อเดียวกับช่องเลยนะครับอย่างที่บอก D.O.Activity นะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนมีคู่เนาะชาวเมษที่มีคู่คบกันมามากกว่า สามถึงหก เดือนนะครับ และหรือคู่ที่เพิ่งมีกรณีกันมาเลยนะ มาดูเฟสแรกเฟสหลังโดยทำ time stamp ให้สำหรับคนโสดเนาะอืม โอเค อย่างแรกก่อนเลย รอยต่อนะเบื่อ ง่ายๆได้ใจความครับเบื่อ เบื่อแฟนอะ สั้นๆเลยอืม เบื่อจริงๆอืม มี justice ขึ้นมาระวังในเรื่องของปากเสียงด้วยนะครับซึ่งอาจจะระวังไม่ทันต้องบอกก่อนเลยเพราะว่านี่เข้าเดือนกรกฎาแล้วนะครับอาจจะระวังไม่ทันเนาะหรือเป็นการที่พูดไม่คิดหรือบางทีการที่แบบเผลอใช้คำพูดที่ไม่น่ารักเลยอะเช่น ถ้าจะเป็นอย่างเงี้ย เลิกกันเลยไหมประมาณนั้นเลยอืม ไปต่อได้แค่ไหนคุณก็เท่านั้นนะครับอืมซึ่งถามว่าจริงๆฝั่งฝั่งเขาอะหรือไพ่อาจเกิดขึ้นสลับกันได้เนาะ คู่ที่เบาๆมันแค่ประชดนะ ขนาดเบาๆนะ คู่เบาๆอ่ะมันคือประชด มันคือการที่แบบ หรือเป็นอีกกรณีหนึ่งด้วยนะสำหรับคู่ที่เบาๆคือคลั่งรักอะ เออแม้ว่าจะจะไม่น่ารักกับเราเลยอะ แต่ก็คลั่งรักเรานะ อืม ประหลาดมากประหลาดจริงๆอืม อาจจะอยู่ด้วยความเข้าใจอาจจะอยู่ด้วยความที่ เราก็ว่าเราเราเคยผ่านอะไรแบบนี้มาด้วยกันเนาะประมาณนั้นเลยอืม แต่ในคู่ที่ไม่ปกติเลยก็ต้องบอกว่าระวังเรื่องปากเสียงเลยครับอืม อาจจะด้วยความเบื่ออาจจะด้วยความที่ทัศนคติหรือความไม่เข้าใจหรืออะไรหลายๆอย่างเนาะมันทำให้เราอ่ะเราต้องพูดอ่ะเออเราต้องพูดออกมาเลยบางทีแบบเฮ้ยจะเอายังไงอะไรอย่างเงี้ยอืม ประมาณนั้นเลย ในเดือนกรกฎาเนาะเป็นยังไงกันบ้างในเดือนกรกฎาเนี่ยเป็นต้องบอกก่อนนะบางคนใช้ชีวิตโสดมาก ซึ่งอาจจะเป็นแฟน หนักไปที่แฟนนะ โอ้ชาวชาวชาวเมษก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันชาวเมษไม่ธรรมดา <laughs> ตรงที่ว่าบางทีอาจจะมีคนที่มาทำให้คุณหวั่นไหว อืมต่างฝ่ายต่างมีตัวเลือกต้องบอกก่อนเลยต่างฝ่ายต่างมีตัวเลือกเพราะอะไรเหมือนต่างฝ่ายต่างที่อยากจะพยายามที่จะเป็นโสดอีกครั้งอะครับ งั้นจะมีแฟนทำไมบอกก่อน อืม หึงหวงสิครับ แรงนะ มีแล้วก็หวงไงเออมีแล้วก็หวงไง บางคู่เนี่ยก็ต้องบอกว่าอืม เออ <laughs> เป็นเรื่องของการที่แบบ สุดท้ายแล้วก็มาจบที่คนเดิมอ่ะเออ เหมือนแบบเรา เราว่าเราเราอาจจะเจอคนที่ดีกว่านะแต่ว่าทำไมเหมือนสุดท้ายก็อ่ะกลับมาละยังกลับมารักคนคนเดิมอะไรอย่างเงี้ยซ้ำๆ ทั้งที่ความจริงเราก็เผลอเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่เผลอแบบเอ๊ะคนอื่นอาจจะดีกว่าไหมอะเออ หรือบางทีมันเป็นการที่เราเราเผลอไปโฟกัสเรื่องอื่นมากกว่าเรื่องเรื่องคู่ของเราเช่นบางทีอาจจะเผลอแบบว่าเฮ้ย ลูกไหมอะไรอย่างเงี้ยลูกหรือเปล่าหรือแบบ การเรื่องงานมากไปไหมอะไรอย่างเงี้ยอืมความหวานนะมันไม่ค่อยมีอีกฝั่งหนึ่งอะมีให้นะแต่อีกฝั่งหนึ่งอะไม่มี หรือบางคู่มันก็เป็นการที่แบบ อยากใช้เวลาด้วยกันมากกว่านี้ไหมเพื่อที่ต้องมาฮีลกันอ่ะอืม มาฮีลใจกันไม่มีเวลาให้กันก็เหมือนต้องกลับมาเติมให้กันอะไรอย่างเงี้ยอืมอาจจะเป็นช่วงนั้นที่ขาดตกบกพร่องไปแต่คู่ที่ไม่ปกติเนี่ยมองยังไงยังไง เข้ามามากกว่าหนึ่งครับอืมซึ่งคนที่เข้ามา เข้ามาจีบคุณเพิ่มทั้งที่คุณก็มีแฟนอยู่แล้วเพราะเขาก็เข้าใจว่า คุณเหมือนคนโสดอะ เออ คุณเหมือนคนโสดทั้งที่ความจริงคุณไม่โสดอะ เออ มีนะครับ ไม่ใช่ไม่มี ระวังนิดนึงนะ ทั้งคน ทั้งตัวชาวเมษและแฟนชาวเมษเองนะ ต้องบอกก่อนเลย งานเนี้ย มีตัวเลือกแน่นอน มีให้เลือกด้วย อืม ในบางคู่ที่หนักหน่อย worst case หน่อยก็ต้องบอกว่ามันเป็นการเลือกที่ โอ้โห เลือกที่จะจบอีกคนหนึ่งเพื่อไปต่อกับอีกคนหนึ่ง ขนาดนั้นเลย คือแรงมาก <laughs> แรงจริงๆในบางคู่ หรือบางที่มันเป็นในเรื่องของการที่แบบ อย่างที่บอกเนาะว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่เนี้ย อืม ซึ่งถามว่าลึกๆคุณก็ที่เหตุผลที่ต้องเลือกแบบนี้เพราะอะไร เหมือนเรา เรารู้จุดยืนของเราว่าเราอยากฮิวตัวเอง ประมาณนั้นเลย สำหรับคนมีคู่เนาะ มาดูรายละเอียดในช่วงต้นเดือนกลางเดือนแล้วก็ปลายเดือนเนาะ เป็นยังไงบ้าง ช่วงต้นเดือนต้องบอกก่อนเลยว่าใจร้อนมาก อืม อย่างที่บอกว่ามีในเรื่องของคำพูด ซึ่งมันมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แหละ ที่บางทีก็ไม่ค่อยเข้าหูกับเราเลย อืม เผลออยากอยู่โสด แต่ก็เผลอใช้คำพูดไปเหมือนกัน ถ้าเห็นจากแคปชั่นดูเนาะ ก็จะเป็นประมาณเนี้ย เผลอ เผลอ เผลอทำตัวโสด แต่ในขณะเดียวกันก็เผลอ เผลอไม่น่ารักทางคำพูดเหมือนกัน อืม อืม ในช่วงกลางเดือนเนาะ ช่วงกลางเดือนเนี่ยต้องบอกก่อนว่าชัดมากอะว่าหลายๆคู่ไม่เอาแล้วนะครับ ถ้าไม่ไหวจริงๆคือ คือโพกมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วไง แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ปล่อยละ เอาเลย สุดริมที่ประตูของคุณ คุณอยู่ตรงไหนคุณเอาเลย หรือในคู่ที่เบาๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเป็นในเรื่องของการที่ ตามใจนะ ตามใจ ตามใจที่ตามใจลักษณะที่ไม่โอเคด้วยนะ คือเหมือนตามใจว่าคุณจะยังไงกับฉันก็ได้อะ เออ อะดูแลน้อยเหรอ เอาแล้วแต่คุณ ไปทำให้เสร็จแล้วค่อยมาดูแลกันก็ได้ แอบน่ารักเนาะ ในคู่ที่ปกติ ในคู่ที่เบาๆเนี่ย แอบน่ารัก พอรู้ว่า เออ ก็ ก็ทำงานทำเงินอะ อืม เบาๆก็คือ อ่ะ ถึงเวลาก็มาดูแล แต่ฉันก็รักอิสระนะ ฉันก็คือ ฉันก็อยากอยู่ในมุมของตัวเองอะเนี่ย อยากทำอะไรก็ทำไป แต่ในคู่ส่วนใหญ่ที่คู่ที่ไม่ปกติเนี่ย อืม หนักนิดนึงคือ ไปอยู่อีกความสัมพันธ์หนึ่งอะ อืม และอีกความสัมพันธ์หนึ่งก็คือยังเก็บไว้ไง แต่ถามว่าเขารักอิสระไหม ใช่ รักมาก อาจจะทั้งสองฝั่งด้วยนะ อันนี้ต้องบอกก่อนเลย เพราะอะไรช่วงปลายเดือนโดเห็นเลยว่าบางทีอะ ตีกันนัวเลย อืม ตีกันทางความรู้สึก อยู่ทนหรือทนอยู่อะมีคำนี้ด้วยแน่นอน อืม ซึ่งบางคู่มันอยู่ด้วยความอดทนล้วนๆเลยนะครับ เพราะอะไร อืม ยังรักไง ยังรักไง แค่นั้นเลย ไปก็ไปไม่จริง ไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับ ไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับ อืม ซึ่งมันก็ไม่ควรจะไปไปกลับกลับเนาะ อืม มันควรจะอยู่พูดกันแล้วคำทำให้มันชัดเจนได้แล้วไง มาดูแฟนนะ เป็นยังไงบ้าง โอ้โห จ้ะ ที่เหตุผลหนึ่งที่เขายังอยู่สำหรับคู่ที่ปกติคือความรักนะครับ รักจริงๆ คลั่งรักแหละ อืม อืม เจ้าอารมณ์ก็จริง มีเรื่องคำพูดด้วย แต่อย่างที่บอกเลยว่า ไม่ไป ไม่อยากให้เราอยู่ใช่ไหม แต่เราก็จะอยู่ เพราะอะไร เพราะเรารัก คลั่งรักเหลือเกิน คลั่งรักผิดเวลาปะ ในช่วงกลางเดือน กลางเดือนนี่ก็ ไปไปมาๆนะ <laughs> ไปไปมาๆนะ ต้องบอกก่อนเลย อืม เผลอ เผลอใช้คำพูดมาตั้งแต่หนักข้อเข้ามาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วไง แต่พอกลางเดือนเนี่ย ฝั่งแฟนค่อนข้างแสดงออกในเรื่องของทาง ทางคำพูด ทางอารมณ์ ทางความรู้สึก ที่บางทีก็ไม่ได้แฮปปี้เลยนะ อืม หลายๆคู่ช่วงปลายเดือนแฟนเนี่ย อดทนนะ อดทนจนถึงขีดสุดเลยแหละว่าเขาเหนื่อยอ่ะ เขาเหนื่อย เขาเหนื่อยกับการที่ต้องมานั่งโฮความสัมพันธ์ไว้อ่ะ อืม เขาเหนื่อยกับการที่แบบเราอยู่กันด้วยข้อตกลงอะไรบางอย่างเนาะ ความผูกมัด ความผูกพันอะไรหลายๆอย่างอ่ะ มันทำให้เรายังรู้สึกว่า อะไรอ่ะ <laughs> ทำไปเพื่ออะไร ตั้งแต่ต้นเดือนละ อืม ทำไปเพื่ออะไรตั้งแต่ต้นเดือนละ มันก็เลยมีความรู้สึกว่า พอถึงกลับมาถึงจุดหนึ่ง เขาก็ต้องมานั่งตกผลึกว่า เราทำกันไปเพื่ออะไร สำหรับเขาอะ เขาทำเพราะ เพราะเขารักมาก แต่ในมุมของเขา เขาเหนื่อยมากนะครับ ต้องบอกก่อนเลย พอไพ่ประสานกันเนาะ ภาพรวมของเดือนนี้ของแฟนนะ ต้องบอกก่อนเลยว่า อืม เหนื่อย เขาเหนื่อยอะ เขาเหนื่อยกับการที่แบบอะไร เธอทำอะไรของเธอ รักขนาดนี้แล้วทำไมยังเป็นอย่างนี้อยู่อะไรเงี้ย อืม รักขนาดนี้แล้วทำไมยังต้องทำให้เรามีอีกมุมหนึ่งออกมา มุมที่แบบ เกรี้ยวกราด ซึ่งถามว่าลึกๆกับแฟนไม่อยากทำหรอก เพราะอะไรหนึ่ง มันด้วยความผูกพันเนาะ อย่างที่บอก ความผูกพัน ความรู้สึกทางใจอะไรหลายๆอย่างอ่ะ มันทำให้คุณและเขาไม่ไปจากกันนะครับ ง่ายๆ อืม ทำไมต้องทำให้เรามีอารมณ์ด้วย ทำไมทำให้เราต้องทำให้เราเกรี้ยวกราดด้วย ประมาณนั้นเลย คนโสดเนาะ โสดสนิทเนี่ย ต้องบอกก่อนเลย อืม หลายๆคนน่ะเพิ่งมีปัญหา หรือเพิ่งโสดไม่นานเลยอ่ะ อืม ช่วงนี้อยู่โสดไปก่อนก็ดีเหมือนกันครับ เพราะอะไร คนที่เข้ามาหาคุณไม่ค่อย work สักคน อืม นำความสัมพันธ์แทรกมาให้ รักอิสระมากเกินไป พวกรุกหนักจีบเร็วเนี่ย อันเนี้ยไม่แนะนำเลย อืม นำความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติเข้ามาหาคุณแน่นอนอ่ะ เอ่อ สำหรับคนโสดบางคนเนาะ อาจจะเจอลักษณะของการที่แบบ ไปไปมาๆ แต่ก็ต้องดูดีๆอ่ะ แต่ถ้าเป็นชาวธาตุดิน ลืมบอกพลังงานไพ่เนาะ หลายคลิปละ แต่บางทีเราก็ไปเร็วมากไง มีพลังงานของชาวธาตุใดบ้าง ชาวธาตุดินน่ะ ขอให้อยู่กับเขาไว้นะครับ รักษาเขาไว้ให้ดี อืม ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ระวังอารมณ์เขานิดนึงนะ อารมณ์แรง อารมณ์ร้าย อืม ชาวธาตุลมก็หลงมากกว่ารักอ่ะ อืม ต้องให้เวลาเขาหน่อย เขาถึงจะปรับได้ แต่ก็รักอิสระมากด้วย โดยเฉพาะชาวธาตุลมที่เป็นชาวเมถุนอ่ะ เออ ชาวธาตุน้ำนี่ก็ยังไม่เห็นนะ แต่ชาวธาตุดินนะขอให้รู้ไว้เลยนะครับ เพราะเขาหึงคุณมากนะ ถ้าเกิดว่าเพิ่งมีกรณีกันมา หรือยังคบคนที่เป็นชาวธาตุดินอยู่อ่ะ เขาหนักแน่นนะครับ แล้วเขาก็เหนื่อยมาก อืม ให้กำลังใจเขาเยอะๆนะครับ ประมาณนั้นเลย อ่ะ มาดูไพ่ Oracle เนาะ สี่ใบนะครับ Choice อืม เลือก choice ที่ดีที่สุดไพ่บอกอย่างนี้ ถ้าคิดจะมีนะ ถ้าคิดจะมีนะ สำหรับคนมีคู่เนี่ยไม่ต้องเลือกเลยครับ ขอให้เลือกตัวจริงแหละครับ ดีที่สุด ถ้าต้องเลือกนะ ก็คือเลือกตัวจริงแหละครับ เพราะคุณเลือกเข้ามาตั้งแต่แรกไง อืม ไม่รับการมีตัวเลือกเพิ่มครับ ไม่ต้องรับเข้ามา เพราะคุณเลือกสิ่งที่ดีที่สุดของคุณมานานแล้วอะ คุณก็เลือกต่อไปครับ <laughs> ดีวันนั้นกับดีวันนี้มันอาจจะต่างกันนะ เข้าใจ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเลือกเลือกใหม่แล้วมันไม่ดีกับคุณล่ะ มองในทางกลับกันนะครับ อืม แต่ถ้ามั่นใจว่าเขาดีกว่า ก็ขอให้เคลียร์ให้ดีเนาะ เออ ถ้าต้อง ถ้าสมมุติว่าอยากจะเลือกใหม่จริงๆนะ ขอให้เคลียร์กันให้ชัดนะครับ ว่าเหตุผลของการเลือกใหม่คืออะไร ตอบเขาให้ได้นะ แล้วตอบให้ชัดด้วย ไม่ใช่ว่าทู่ซี้กับการที่แบบไปต้อง ต้องไปเลือกใหม่ ทั้งๆที่คนเดิมก็เก็บไว้อะ อืม ประมาณนั้นเลยนะ สำหรับคนโสด คนโสดเนี่ย ตามหน้าไพ่เลยครับ คือเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณ โดยที่ ถึงจุดหนึ่งคุณไม่มานั่งเสียดายทีหลัง ประมาณนั้นเลย ใบต่อมาเนาะ gratitude หลายๆคนอาจจะมีในเรื่องของการที่ให้คนอื่นช่วยเลือกให้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับ หรือเป็นการที่บางทีอ่ะ อาจจะใช้ อาจจะใช้คนที่ไทป์ ใกล้ตัวเรา เช่น บางคนอาจจะเป็นลักษณะของการที่แบบ หาคนที่เหมือนพ่อกับแม่เราเนาะ อย่างน้อยได้ครึ่งหนึ่งของท่านก็ยังดี ประมาณนั้นเลย หรือเป็นการที่ อืม ขอคำปรึกษาเขาอะ เออ ขอคำปรึกษาเขาว่า ถ้าเจอลักษณะแบบเนี้ย ตอนที่พ่อกับแม่มีปัญหากันอะ แม่ พ่อกับแม่เคลียร์กันยังไง อืม คุณอาจจะได้คำตอบอะไรที่น่ารักน่ารักเนาะ แล้วเอามาปรับใช้ในชีวิตคู่ได้ หรือการเลือกคู่ครองก็เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ว่า ตอนแม่เลือก ตอนแม่เลือกหรือพ่อเลือกอะ เลือกคนแบบไหนเข้ามาในชีวิตหรอ คุณอาจจะได้คำตอบดีๆอะไรบางอย่างมาก็ได้ เออ Angel of Miracle ครับ อืม อยากให้คุณ เขาเรียกว่าอะไร คาดหวังเนาะ คาดหวังกับการอะไร คาดหวังกับการที่เราต้องเปิดใจก่อน คาดหวังกับการที่แบบว่า พอเราเปิดใจเสร็จปั๊บ คาดหวังว่าสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นกับคุณอะ ในเรื่องของความรัก ทั้งคนโสดและคนมีคู่เลยนะ เปิดใจรับฟัง เปิดใจเข้าจบเข้าใจ เข้าอกเข้าใจว่าธรรมชาติของชีวิตคู่มันก็แบบนี้ หรือการที่ธรรมชาติของมนุษย์ที่เขาบางทีเขาก็ไม่ได้ถูกใจเราถูกจริตเราอะ มันก็เป็นแบบนี้แหละสำหรับมนุษย์อะ อืม และถ้าคาดหวังอะไรสักอย่าง คาดหวังกับปาฏิหาริย์ที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณครับว่าความรักดีๆมันก็มีนะ ความรักดีๆมันก็มี แล้วมันน่าจะเกิดขึ้นได้ดีสำหรับคุณ อืม Dolphin Don't worry be happy ครับ อืม ใช้ชีวิตให้เหมือนปลาโลมา ปลาโลมาเนี่ยเวลามีความสุขเขาก็กระโดดโลดเต้นอะไรในมุมของเขาสดใสไปเนาะ ระบำใต้น้ำทางท้องทะเลอ่ะ อืม กระโดดโลดเต้นในที่นี้นะ ไม่ใช่ว่าเขามีขาแล้วก็กระโดดได้นะ ไม่ใช่ <laughs> เออ มันเป็นการแสดงออกทางความสุขอย่างหนึ่งเนาะ อืม ที่กำลังจะบอกคือใช้ชีวิตให้เหมือนปลาโลมา ในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย คุณอาจจะไม่ต้องแบบ โอ้โห ต้องไปนั่งแบบ อะไรยังไงอ่ะ กับใครมากมาย อืม ใช้ชีวิตให้สดใสทำเป็นตัวให้เป็นเหมือนปลาโลมาไว้ อืม มันอาจจะได้อะไรดีๆตอบแทนกลับมาหาเรา โดยที่คุณไม่ต้องไปคาดหวังกับมันเลย อืม จริงๆ มันอาจจะมีเรื่องราวดีๆในเรื่องของความรักตามมาด้วยก็ได้ ประมาณนั้นเลย ขอบคุณนะครับสำหรับชาวเมษเนาะ มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะครับ โชคดีในเรื่องของความรักครับ แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ